ดาเนียลอธิษฐานต่อไป ไม่นานนักดาริอัสกษัตริย์องค์ใหม่ก็ทรงสังเกตเห็นว่า ดาเนียลเป็นข้าราชการที่ชาญฉลาดมาก ถึงคราววางแผนงานราชการ จึงมอบหมายงานสำคัญให้แก่ดาเนียล ยิ่งดาริอัสทรงยกย่องดาเนียลมากเท่าไร พวกเจ้าเมืองอื่นๆก็ยิ่งไม่พอใจ และอิจฉาดาเนียลมากขึ้น จึงพยายามจับผิดดาเนียล เพื่อทำให้กษัตริย์ดาริอัสไม่ชอบดาเนียล แต่ดาเนียลเป็นคนซื่อสัตย์จริงๆ แล้วก็ขยันขันแข็ง จึงไม่มีใครจับผิดเขาได้ เหตุที่ดาเนียลประสบความสำเร็จมาก เพราะเขาได้ไว้วางใจพระเจ้าและก็เชื่อฟังพระองค์เสมอ ทุกๆวันเขาจะคุกเข่าที่ข้างๆหน้าต่างในห้องของเขา อธิษฐานและนมัสการพระเจ้าวันละ3เวลา เพื่อทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า ศัตรูของดาเนียลจึงพูดว่า เราน่าจะทำให้มันเดือดร้อน เพราะเรื่องการอธิษฐานนี่แหละ พวกเขาจึงไปทูลดาริอัสว่า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นว่าฝ่าพระบาทเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สมควรที่ทุกคนจะอธิษฐานต่อฝ่าพระบาท พวกข้าพระองค์จึงคิดว่าถ้าใครในอาณาจักรนี้กล้าอธิษฐานต่อพระอื่น ผู้นั้นควรจะถูกโยนเข้าไปในถ้ำสิงโต พวกข้าพระองค์จึงได้ร่างกฎหมายนี้ขึ้นมาใหม่ ขอฝ่าพระบาททรงลงพระนามเถิด กฎหมายนี้ทำให้กษัตริย์ดาริอัสภาคภูมิใจในอำนาจมาก ฮ่าฮ่า ก็ดีสินะ ถ้าทุกคนในอาณาจักรจะมาอธิษฐานต่อเรา คิดได้ดังนั้น พระองค์จึงรีบลงพระนามในกฎหมายใหม่นี้ ดาเนียลรู้เรื่องกฎหมายใหม่นี้แล้ว แต่ยังอธิษฐานต่อพระเจ้าของเขาตามปกติ ศัตรูก็คอยสืบดูเขา เมื่อเห็นดาเนียลคุกเข่าอยู่ที่หน้าต่างที่เปิดอยู่ในห้องก็ดีใจ ฮ่าฮ่า คราวนี้ละ ดาเนียลเอ๋ย เสร็จข้าแน่